ถึงนะฮะมันมันแปะด้วยกันได้มันเป็นเป็นกาวปุ๊บ แล้วก็แปะ แปะแบบแปะข้างบนก่อนใช่ไหมแล้วก็ลากล่างไปแปะตรงขมับอีกทีนึงให้มันยกข้างล่างขึ้นไปอย่างนี้ ครับผม
หน้าเราก็จะฟื้น
ใช่มันก็จะยกฮะทำเรื่อยๆเลยคุณแต้วเชิญเลยครับ
ฉีดยาเกินขอบคุณค่ะ
<laughs> ระหว่างรอเลยขายของ
เออได้เลยค่ะดีค่ะ
โอเคนะคะ
อ่า
ห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แป๊บ
sorry โอเคค่ะ โอเคห้าสี่สามสองอ่ะคุณบริเริ่มเลยค่ะวันนี้ค่ะเปิดตัว
ค่ะ
อ่ะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นงานนะครับเอ่อ Baby Bright X กับ Oligio ครับผมเปิดตัวมาร์กตัวใหม่เลยครับผมเป็นนวัตกรรมนะฮะที่เขาเรียกว่านำเข้ามาจากเกาหลีนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นมาร์กที่เขาเรียกเป็น hydrogel แบบพิเศษครับผมที่มีความยืดหยุ่นนะฮะแล้วก็เป็นตะข่ายนะครับและสามารถติดติดเขาเรียกว่าติดกันในตัวด้วยเพราะฉะนั้นคือเขาจะมีหน้าที่ในการพยุงหน้าครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น ทรี ดี Face Mask นั่นเองนะครับผมที่จะเขาเรียกว่ายกหน้าขึ้นมานะครับผมเขาเรียกว่าเหมาะกับการที่เราทำหัตถการนะครับผมตัว Oligio นั่นเองนะฮะแล้วเราก็ใช้มาตัวนี้เสริมทำให้เขาเรียกว่าปลอบประโลมผิวหลังทำหัตถการแล้วก็เขาเรียกว่าเมื่อใช้ต่อเนื่องทุกวันจะทำให้ตัวทำหัตถการตัวนี้เขาเรียกว่าเห็นผลมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมก็จะมีส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งหมดนะฮะตามเขาเรียกว่าแบรนด์ของ Baby Bright เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่า Bakuchiol นั่นเองซึ่งเป็นเรตินอลธรรมชาตินะครับผมมีเปปไทด์สิบชนิดนะครับผมนอกจากนี้ยังมีตัวแลคโตบาซิลัสด้วยจากธรรมชาตินั่นเองนะครับผมที่จะช่วยเขาเรียกว่าทำให้ผิวของเรานะฮะลดเขาเรียกว่า anti aging นั่นเองนะฮะลดร่องรอยลึกยกกระชับหน้านะครับผมแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเขาเรียกว่าตึงกระชับในระยะยาวนั่นเองครับผมแล้ววันนี้เราก็มีเขาเรียกว่าทาง WONTECH Asia นะครับผมมาร่วมมือกับเราเนอะในการเปิดงานในวันนี้ด้วยนะครับคุณหมวยนะฮะแล้วก็มีน้องแต้วพรีเซนเตอร์คนสวยนะครับผมผู้บริหารคุณก๊อฟแล้วก็หมอหลินด้วยนะครับผมจากดีมิสคลินิกนะครับผมที่เขาเรียกว่ามาเขาเรียกว่าบอกเล่านะครับผมเขาเรียกว่าประสบการณ์ในการใช้เขาเรียกว่าตัวหัตถการด้วยนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าในเรื่องของมาร์กเลยนะคะว่าแบบมันมีข้อดียังไงนะฮะแล้วก็ความร่วมมือระหว่างทางบริษัทคามาจำกัดมหาชนแล้วก็ทาง WONTECH Asia นะครับผมที่ launch แคมเปญนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่าให้คนไทยได้เขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าสวยขึ้นด้วยนวัตกรรมที่ล้ำหน้านะครับผมนั่นเองครับผม
อ่ะแต้วล่ะคะเป็นไงบ้างคะเรียกว่าตัวเดียวสวยครบ
ค่ะ อุ๊ยคือ พอได้ลองใช้แล้วอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ตามแต้วมากๆเลยค่ะมันแบบดีมากๆคือแต้วรู้สึกว่าเรื่องของความกระชับความแข็งแรงของผิวรวมไปถึงความชุ่มชื้นเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนขาดไม่ได้จริงๆในการที่จะมีผิวสุขภาพดีค่ะแล้วก็เอ่อมาสก์ตัวเนี้ยเขามาพร้อมทั้งนวัตกรรมในการที่ทำให้เราสามารถรู้สึกว่ามาสก์เนี่ยแนบสนิทไปกับผิวแล้วก็ยกกระชับไปในเวลาเดียวกันมาพร้อมกับสารสกัดธรรมชาติอย่างที่บอก
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายหรืออะไรไม่ต้องกลัวเลย คุณสามารถสวยได้อย่างปลอดภัยและดูแลตัวเองได้ที่บ้านเหมือนกับไป up หน้าและ firm ผิวที่คลินิกเลยค่ะ
เหมือนมันบอกว่ามันแก้ปัญ ตรงจุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องของความชุ่มชื้นก็เป็นสาเหตุของการที่เรามีริ้วรอย
นะฮะ
หรือแบบผิวไม่กระชับต่างๆ เพราะฉะนั้นการมาสก์หน้าแบบ บ่อยๆ พอแต้วเองก็ถือว่าอันเนี้ยเป็นทริคหนึ่งที่แต้วใช้ดูแลตัวเองค่ะ ก็ก็เป็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันกับทุกคน แล้วก็ตอนเนี้ยก็ต้องขอบคุณทั้งเอ่อ WONTECH Asia แล้วก็ Baby Bright ด้วยที่เอาผลิตภัณฑ์แบบเนี้ยมาเสิร์ฟถึงบ้านเลย ก็อยากให้ลองใช้ค่ะ แค่ไปซื้อแล้วลองใช้กัน รับรองว่าจึ้งแน่นอนค่ะ
นะฮะ ครับผม
ฝากแนะนำอะไรสำหรับสาวๆ
นวัตกรรม
ที่เรา
อืม
เหมือนกับว่าเราอะค่ะ เราจะต้องแบบป้องกันการชะลอวัยนะคะ เพราะว่า ปัจจุบันเนี้ยค่ะ คือคอลลาเจนในชั้นผิวเราค่ะ จะลดลงเรื่อยๆหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าการใช้ Oligio ควบคู่ด้วย แล้วก็มาร์คควบคู่ด้วยอะค่ะ ก็จะทำให้เราชะลอวัยได้เยอะ แล้วก็สวยและคืนความอ่อนเยาว์ของตัวเองเป็นประจำนะคะ
อืม ครับหมอหมอลินฝากหน่อยไหมฮะ
จริงๆก็คือเราก็รู้อยู่แล้วนะคะการดูแลตัวเองเนี่ยมันดูแลจากภายนอกอย่างที่พูดถึงค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้นวัตกรรมมันก็เป็นตัวช่วยเยอะที่มันทำให้เราเห็นผลเร็วเห็นผลจริงดังนั้นก็เลยอ่ามีตัวช่วยแล้วแต่ว่าการเลือกนวัตกรรมก็คงจะต้องเป็นสำคัญเพราะปัญหาของเราด้วยให้เหมาะสมดีกว่า
อืม
ครับผม
อยากพูดอะไรไหม
เน้น
ครับผมก็นอกจากหัตถการนะครับจาก Oligio แล้วเนี่ยนะครับสินค้านะครับที่ปลอบประโลมผิวหลังหัตถการเนี่ยนะครับอย่าง Baby Bright นะครับก็สำคัญเช่นกันครับผมมาทุกวันนะครับสำสำหรับผิวสุขภาพที่ดีครับฝากแค่นี้ครับ
อ่ะแต้วฝากนะครับเผื่อใครอยากดูอยากใส่
ฝากด้วยนะคะ OLIGIUP ทรี ดี Lifting Full Face Net Gel Mask จาก Baby Bright นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ วางขายแล้วไปซื้อกันเยอะๆค่ะ สวยแน่นอน
ครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ถ่ายรูป
ไอ้ส่วนเดี๋ยวนะคะมองตรงมองเพื่อนๆไปเลยค่ะ
อืม